อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับหลังจากที่พระคุณเจ้าได้สวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ให้กับคุณพ่อโคแซ่อึ้งนะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็จะได้ทำการถวายจตุปัจจัย ไทยธรรมสำหรับพระคุณเจ้า จากเจ้าภาพแต่ละคณะ เริ่มต้น จากคณะที่หนึ่งนะครับ ซึ่งคณะที่หนึ่งนั้นก็นำโดย คุณพงศักดิ์คุณชรอหานพงษ์พัฒน์นะครับที่เป็นเจ้าภาพคณะที่หนึ่ง ซึ่งจะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมสำหรับในโอกาสต่อจากนี้ไป ครับถ้าพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณพงศักดิ์คุณชลอหานพงษ์พัฒน์และชาวคณะทั้งหมดหกท่านด้วยกันนะครับที่จะถวายปัจจัยโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ยกยกปัจจัยถวายก่อนแล้วจึงค่อยนำ เครื่อง สุขภัณฑ์ยานะครับ กลับทางคณะเจ้าภาพนะครับก็ประกอบด้วย ลูกๆหลานๆนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับคณะของคุณพงศักดิ์คุณชลอหานธงทัศน์นะครับซึ่ง วันนี้ท่านก็ได้ตั้งใจมาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ให้กับผู้วายชน คือคุณ พ่อโอแซ่อึ้งหรือว่าเตี่ยโอนะครับท่านเป็นคนไทยเชื้อสายจีน นะครับการประกอบพิธีก็จะมีสองแบบนะครับ โอกาสนี้นะครับการถวายจตุปัจจัยก็ จะเป็นเจ้าภาพคณะที่สองนะครับ โดยอปพรอำเภอหนองแซงนำโดยผู้ใหญ่สุรเดชอินคล้ายกันเป็นประธานอปพร นายสัจพลใบกุหลาบเป็นรองประธานนะครับนายวิทยาธรสร้อยสังผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองนายพิชิตจำปาทองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายวิรยศบุญที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายทวีขามณีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตามรายชื่อนี้ขอเรียนเชิญถวายจตุปัจจัยครับขอเรียนเชิญครับ